Okay, ka baby. Uh, my turn. Uh, I will. I will get this one. You can hold. I go. <laughs> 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 อินโดนเจดีสุพรรณบุรีแล้วอือ mm หือ hmm. military issues. Yeah. All about the history of Thailand. Yeah. So we have a very good team. Yes. This uh one -huh. We have so many kingdoms before this mm -hmm. one. Dynasty of Ayutthaya that we're going go to go today. Ayutthaya. And we have Sukhothai, support Sukhothai University. And then come to King Maha, Sammati Queen And they married, they have two, three students. One, Hae Gaposalot, another one, Papi Nang kalaya and Sande Panareso or uh, We call King Mary's soon the great. Mm -hmm. And when the king became a king, he loved his father too. So he. give something to his his brother to be king together so we get t o king uh huh. they call พระองค์ดำพระองค์ดำ this mean h have black color yeah so this now yeah. and another one พระองค์ขาว he have white color อ uh ือฮะ he like to chicken ah fighting chicken วิดีมเยนม e ก h งเยนมากทีเด h ยวเด Yeah. ซันเด e ยแล e เวนดีพีเด้แกมเบอร์ไรดัต e ดมเยนมาเซด you are just slave chicken <Okay. S 2> like you on Henry said this slave chicken gonna take the take the what we call the country back and you gonna be h our slave wow mm hmm. and it happened yes yeah, happened <S <laughs> yeah โถคุณเนียนมา address เด็กเข้ามาแล้วก็เลยส่งมาหาบ้านรายการนักสั่นหลักงานชื่อดีเดนมิ that is under our control we can check b e c a u check everything a l r e a that this this can become a thing so e c the เดนมิทเพราะว่ you can see yeah. So this is very, very old. Yeah. Yeah, I have heard in uh, when I was young, but I'm not really sure that it's a lot of soldier around here that they have the the wall, and uh -huh. so many people die here. Yeah. So that's at night, sometimes people heard like someone walk a lot, sometime fighting, uh -huh. and inside my have a lot of uh, the bone of people who are sacrificed as soldier. Mm. Yeah, I'm not really sure, but I have heard. That. Position is like with the water is announcement we are free, we yeah. are tight. We don't to be a slave anymore. Yeah. สิหเดชรหลังการประกาศเอกราชทีู่แครนขณะน้พระเจ้าขสรีันทุเรศยกับไปปราบกบฏวังสมเด็จรจึงทรงรวบรวมขบถายที่ถูกว่าต้อนฝ่ายั้รแต่าวศรุญตลอบมาเป็นกำลังของกรุงศรีอิุธยารวมกับพวกมอญจากมูแคร ฝ่ายพระมหากุราชาผู้รักษากรุงหลวงสาวบรีท่งกวงคัพไล่ตางมาคันจนที่แม่น้ำสโตขณะที่ทัพไทยข้ามฝ้ามาแล้วจึงเกิดการยังคับยิงปืนต่อสู้กันที่สอฝั่งความกว้างใหญ่ของแม่น้ำสโตทำให้แรงปืนของทหารยิงไม่ถึงดันทสอฝั่งแต่สมเด็จพระเรศนสูง่งกระแสปืนยาวก้าขึ้นยิงไปถึงสุรัตนนายกองขาศ

น,นี่ดอนเจดีนะคะพัฒตํตำหนักดอนเจดีนะคะอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีการจัดลำลึกของพระพินางสุพรรณกระยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอากาทศรสนะคะเป็นอำเภอดอนเจดีอำเภอหนองสา,ายสมัยก่อนเดี๋ยวเราเะไปอำเภอดอนเจดีเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรกันมาอันนี้ก็จะพามาสถานที่ต่างๆนะคะไม่ได้มานานดังนั้นไม่รู้ค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะบอกเท่าที่รู้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่างๆในทางศาสนาแล้วก็ในวันที่สมเดเม็จพระเรศสรมาราชเกิดการทํายุทธศถีก็คือสองครามนั่นเองนะคะแล้วก็ชิงบ้านชิงเมืองกลับมาจากประเทศพม่าเราก็ไม่กล้เป็นเมืองขึ้นเนาะมาดูกันนะคะว่ายัางไงที่นี่นะคะเราก็จะมีรูปปั้นต่างๆที่เป็นไก่เพราะว่าสมเด็จพระเรศสมรสมาลาชอบกีฬาชนไก่มีการขี่ม้าในสมัยนั้นค้างถือว่าเป็นศิ่งศิทธ์ ช้างก็มีชื่อนะคะแต่ว่าครัวจําไม่ได้ว่าชื่ออะไรเสถ้าน่าจะเออจำชื่อไม่ได้ว่าช้างชื่ออะไรเป็นช้างที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงขี่ขี่คอแล้วก็ทำยุทธสถีร่วมกันนี่คือสุพรรณบุรีอนเจดีลมลื่นมากๆค่ะอืม เราก็จะเห็นอ่าอันนี้ก็จะบอกได้ว่าจะเห็นไหมคะว่ามีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถโอยเย,ยอะแยะเลยนะคะเราก็ไดค่ะอ่ะจะเห็นว่าอันนี้คือสมเด็จ พระสวรมหาลาภเรียกว่าพระองค์ดําอันนี้คือพระองค์ขาวนะคะท่านเป็นพี่น้องกันอันนี้พี่นี่เป็นน้องสมเด็จพระเลสวรมหาราชสั้นพงมีจิตใจที่งดงามนะคะท่านให้น้องชายนั้นถือขึ้นครองราชพร้อมกับท่านเป็นกรัตริสองพระองค์ในแผ่นดินเลยนะคะอันที่รู้กัน ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นโพซิชันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเทน้ำพิพัฒตศยานะคะประกาศการเป็นไทยอิสระเสรีภาพไม่เป็นมองขึ้นแก่พมา่าและเป็นไทยนบปัตนน้นอันนี้คือปฏะติมากรรมทางศา uh, ส,สนาพุทธเนาะก็จะมีการรูปต่างๆที่เป็นลายกําหนกต่างๆนะคะที่นี่จะมีกรมศิลปากรเป็นคนทำนะคะก็จะหดงามมากๆ แล้วก็จะมีการล่องตรงนี้ปกติเขาจะมีการปล่อยน้ำแต่ช่วงนี้มันไม่ได้มีการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ทุกอย่างก็การขัดการดูแลบ้างน,นี่แน่นอน <c oughs> ช่วงวันเป็นทายเด็กเขามีการจัดอันนไว้ให้ด้วยนะเป็นต้นไม้ไม้เต้นไม้นะคะอันนี้จะเป็นต้นต้นตาลค่ะ <c oughs> อันนี้เป็นต้นตาลมีลูกตาลเพราะว่าเราเห็นนั่นอยู่ มีลูกตาลร่วงอันนี้เป็นต้นตาลที่ไว้ทำขนม t h e make this one, they call the palm The palm sugarwee แค่ขอนั้นอันนี้เป็นอักสังมาแล้วเราก็ต้องให้สักวันให้เหน,นะคะแล้วก็สะกวันข <m> ึ้นเสียงดางยิ่งตังวานยิ่งร่ำรวยแล้วเจริญลงเหลือสวรสัตว์มี is mean the m o r e o u d e r the more you are famous and raw wealthy healthy oh okay <Yeah. S 2> อันนี้คือหลักคําสอนนะคะ <S <S 2> <S 2> รู้จักบุปการีทําความดีต่อแฟนท่านทํานี้เป็นพื้นฐานของคนดีส4คันดีอ่า ah. is mean that you have to respect parents and love parents <Yeah. S 3> yeah, and do the good thing that o okay, เรามาฟังคุณใหม่กัน I cannot talk much mm hmm. พูดไม่เยอะนะคะข้างในมันตน้องเงียบอัสยามธรรมาทีราดนะคะสวย,ยมากวิชค่ะ อนี 3. พระพินางสุพรรณกัลยา Donation f o a n d when ่อ mm hmm. สิเข้าออเดราเออเปิออเดอร์ไทม์ it, it the and then the only when when we finish e v e r y t นี่เปเยญต่างๆเป็นเหรียญต่างๆนะคะ mm hmm. ก็ชะมีให้ แล้วก็เป็นปลาง Honey do you know Tuesday this is my my on Monday position of the Buddha on Monday mm hmm. and your ปลางสายญาติ s Tuesday? <S yes, Tuesday. Is that why it's o q o i e on Tuesday? Yeah, the Tuesday is laid out. Okay. <laughs> so comfortable, right? <laughs> Okay, this Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and this one Wednesday at night, and this one the person who cannot remember birthday. Mm -hmm. It's general thing. Mm -hmm. สวยงดงามมากเครเจอกันไหมคะลูกนี้ ชื่อว่าลูกมะขิดเออลูกนี้สุกนะคะแล้วหล่นลงมาป้องแล้วแตกนะคะนี่พร้อมกินไม่เสียหอมมากนะคะแล้วก็นี่สวยอันนี้เคยกินไหมฮะ o u can I don't know in English I don't just in Thai หอมไหมสเมลเป็นไงคะ already แล้วดีโอเคยูแคนเบเกตเป e a h 1 2 3 It cannot bro. I, we can do... oh Show, can you show? Yes, that's one! Yeah, this right enough. Is this what it's... Uh, yeah, the but... The supposed to be... You, like? Yeah, supposed to be... or oh, sometime black more than this. Oh, okay. Mm-hmm. Oh, maybe should be take home uh, in... Yeah, yeah. <laughs> They're gonna thought the, the bomb. <laughs> if we take it on airplane. You can not carry fruit on airplane. I think can, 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 can. I think maybe I gonna sell fruit. Because mm -hmm. no one gonna eat it yeah but we eat this one home oh the way how to eat baby i will give you the spoon yes mm -hmm. shall i Long it do see do I start? anywhere yeah anywhere you can but they're gonna have seed eh? yeah okay it's soft it's mm -hmm. like chocolate <laughs> oh you know the the, the tree very tall yeah. the whole thing maybe sour sweet and sour mostly sour <S s Only sour o n l y s o u r I didn't taste it yet yeah this one is sour you want to taste yeah yeah I can I want to taste this <Good day. S 1> ah มาแล้วค่ะลองดูนะคะอันนี้เคยกินสมัยตอนเด็กอะค่ะจำได้ว่าตอนเด็กอะต้องลูกดำๆยิ่งดำยิ่งอร่อยนี่ยังสีน้ำตาลยังดำไม่พอนะคะ Mm. This one. Mm-hmm. this one right already. Yeah. But can more can more right than this. Because if not, yes, yeah, still sour. Hmm. If black sweet. Okay. Mmm. So this one must mm. should actually that this one should actually But 80%. 80, 85% right? Mm. ดิบล yeah, like you know? mm ีมอสวีตเนี่ยจะมอแบล็กเลยที่ไม่แฮมมออะไรมอซีดยูเนาะดิซีดแทนชิลเอเวอร์ทิงผลไม้โบราณ ancient fruit very very hard to find ผลไม้โบราณ now D3 n o one Planet anymore ต้นไม้นี้นะคะ mm hmm. ไม่มีใครปลูกแล้ว because very tall and they have like a ball like this the hole and can fall anytime it's dangerous that's why they we might see this one in temple mm hmm. but not uh, in normal house anymore mm hmm. บ้านต่างๆคะ่ะบ้านเรือนทั่วทั่วไปไม่มีการปลูกแล้ว เพราะว่า yeah. ลูกมันกลมและแข็งบางทีมันหล่นมามันหล่นใส่หัวคนอันตรายแล้วก็ด้วยสีสันด้วยรูปร่างมันแปลกเนาะเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วค่ะครูเคยกินเมื่อตอนแบบสี่ห้าขวดเล็กๆปัจจุบันเนี่ยจนจนในสี่สิบกว่าเลยนะเพิ่งจะเจออีกรอบหนึ่งเนี่ยดีใจมากมากหมักมักมักเหมือน Salad Salad No one sell อ่ะ Hard to find หานี่40 mm. years that t h at I h a v e n t s e e n it and I Just got it so t h i s why so that's why มาคุย d o n t know this fruit กันร y 35ัพคุณไม่รู o ดิสฟรอือใ e เฉพาะคก่เาน t คุณบ e มกลวโอเคโอเคมาเรนูกิดน่าเล้วจเกนูอัดบล็อก Okay. Okay. <laughs> mm hmm, chill the whole seed, baby. Chill everything. Everything. Mm -hmm. It's a uh, helping you like uh some kind of tamarind baby. Yeah. Mhm, tamarind that helping you get yeah, detox too. That's a very fresh kind of taste you can put like pickle, baby like sweet salt p chili that the pickle on top and mix get yeah, yummy it's the same so oh i can give to yun yun you know yun yun my love it how do you know when this is ready to, to eat Doesn't actually i have colourful? no idea baby mm -hmm. i just know that if they open i know it okay. mm. yeah so you're either lucky or <laughs> lucky magluy open this one yeah. mm. hmm. nice. and it's hard it's really hard like a ball when you break yeah. it you have to throw on the fall yeah, this one i opened. because the no this was one cracked already. yeah because mm. they fell from the tree mm. well, this one cracked. Mm, yeah not open yet yeah no way you no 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 throw on the fall yeah yeah and break it like that yeah okay how about the seeds can i swallow it swallow everything chew and swallow because notice it's yeah it's good if you don't want to swallow you can throw away i want to plant this tree it's kind of very interesting why don't you take a few seeds mm -hmm, Really hard to do i don't know how to do Mm-hmm. <laughs> Yeah. How about uh, on Anusorn Donjedi today? Beautiful. Beautiful and partamak. Beautiful too, right? Nice weather. Travel is mm, Yeah. It's windy. Windy here. It's Pambuli, Really, really good weather. Hmm. this think Bangkok side. is hotter. Hotter. Yes. Yeah. Better. because it's sunny. I don't know. Yeah. Yes, nice. It's cooler here a little bit mm -hmm. than uh, Ajay. Yeah that we just only turn on fan and we okay n ะ not too hot we save the the hotel money เลยอ่ะ in the beginning I thought I cannot sleep have to go to the hotel oh it's cool yeah oh กินยาแล้วกินยาแล้วได้ละกินได้อร่อยหันหน้ามาดีดีไม <laughs> ่รู้เรื่องเพราะ speak ไทย <Okay. S 1> <laughs> <laughs> I will eat it. Yeah later. Okay. So this one gonna be ม u k w i t Okay. We gonna just finish for m u กรูด today for you guys. Just let you guys see. And today we are going to ศาลเจ้าพ่อหลังเมืองเดี๋ยววันนี้เราจะไปศาลเจ้าพ่อหลังเมืองวัด,ป,ดป่าเรไรตลาดร้อยปี Go back to eat together โดยทีหนึ่งนะคะสวยมากปลไม้อะไรก็ไม่รู้ช่างโบราณโบราณ It's s ิ a ค l มาควิดควิดควิดสวยจริงๆนะเนี่ยแปลกดีเป็นลูกที่แปลกมากนี่ปลาคนหัวแตกเลยนะคะขอบอกโอ้โหโอเคพอแล้วค่ะบายบายกับมาควิด